สวัสดีครับผมวันนี้ครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม Ford RMA นะครับผมวันนี้นะฮะ EP 2 นะครับผมตามที่สัญญาไว้นะครับ รอบนี้ EP 2 คันนี้เราจะมาดูกับรถแต่งนะครับผมจากเดิมๆเป็น Modify ในฉบับของลูกค้านะครับผมและรุ่นนี้วันนี้นะครับผมก็จะมาเสนอ กับ Ford Everest Sport นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่ารถเดิมๆเขาสภาพเป็นยังไงก่อนที่จะทำการ Modify ไป มานะครับนี่ก็คือนะครับสภาพนะครับหลังที่ได้ทำการ modify ไปนะครับผมก็ต้องบอกว่า หล่อ กว่าเดิมเยอะเลย นะครับผมดูกันว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกกระจังหน้าเห็นไหมฮะ กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบซิกๆนะ ผมมองเหมือนอะไรรู้ไหมครับผมว่ามันเหมือนไอตัวของปลาวาฬอะที่มันเป็นในตัวของฟันของเขาเหมือนที่กรอง อาหารเขาที่ปากแล้วก็ ตัวนี้นะเปลี่ยนใหม่เลยแล้วก็ใส่ครอบ ดำ นะครับแล้วก็ ในส่วนของอันเนี้ยสเกิร์ต กันชนหน้าสเกิร์ตหน้า อันนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนใหม่เห็นไหม หล่อนะหล่อนะแล้วก็ในส่วนของล้อ นี่นะครับ ก็เป็นล้อแม็กใหม่เป็น สีดำเงาด้านหน้าจากวันนี้แล้วก็ในส่วนของด้านข้างมีอะไรบ้าง มีแค่ตัวเบ้ามือจับตัวนี้นะครับเนี่ยที่เป็นใส่ของเอเวอเรสต์ เป็นสีดำด้าน นะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านหลังนะครับเห็นไหม มีสเกิร์ตหลัง แล้วก็เป็นอันนี้เหมือนท่อหลอกนะ เพราะว่า ท่อจริงเขาอยู่นี่ เห็นไหมท่อจริงเขาอยู่นี่ อันนี้เป็นเหมือนตัวสเกิร์ตว่า ท่อหลอกแต่มันก็หล่อของชุดแต่งของวิกเตอร์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับหากท่านใดนะครับสนใจรถ Ford นะครับผมหรือต้องการที่จะแบบอยากดูแนวทางการตกแต่งว่า เราเคยตกแต่งให้ลูกค้าไปแบบไหนสามารถติดต่อนะครับ ที่ปรึกษาการขายของทาง Ford RMA ได้นะครับมี4สาขานะฮะ ลองดูครับการันตีว่าไม่ผิดหวังแล้วเจอกันใน EP หน้า สวัสดีครับ